สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูของหวานค่ะ เป็นข้าวเหนียวเปียกแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นของหวานพื้นบ้านที่เรารู้จักกันดี รสชาติหวานหอม มีน้ำกะทิเค็มๆมันๆตัดรสนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำข้าวเหนียวเปียกกันก่อนเลยนะคะปอตั้งน้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเติมน้ำมะพร้าวลงไปด้วย เพราะว่าเราใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ หลังจากที่เราแยกเนื้อไปแล้วนะคะ เราจะได้น้ำมะพร้าวเราก็ใส่ลงไปด้วย น้ำจะได้มีรสหวานนะคะ เดี๋ยวปอจะอธิบายตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราจะใส่ลงไป ถ้าเกิดมีข้าวเหนียวเก่าใช้ข้าวเหนียวเก่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้ข้าวเหนียวใหม่ในการทำข้าวเหนียวเปียกนะคะ มันจะทำให้ข้าวเละนะคะ แล้วก็แฉะนะคะ เขาจะเรียกว่ามันจะดูไม่เป็นเม็ดอะค่ะ ก็เลยใช้ข้าวเหนียวเก่าก็จะดีกว่านำข้าวเหนียวนะคะ มาซาวน้ำล้างให้สะอาดประมาณ 2-3 น้ำนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็มาพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปหลังจากที่น้ำเดือด ตอนนี้เราใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ น้ำจะได้มีกลิ่นหอม เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะพอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไป ทีนี้เราก็ต้องคอยคนนะคะ ใช้ไฟกลาง คอยคนตลอดนะคะ อย่าให้ข้าวเหนียวติดก้นหม้อนะคะ การทำข้าวเหนียวเปียกเนี่ยคำว่าเปียกเนี่ยก็คือการที่กวนจนกระทั่งสุกนะคะ เราก็คอยกวนเรื่อยๆจนกระทั่งข้าวเหนียวสุก เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะพอข้าวเหนียวของเรานะคะ สุกดีแล้วนะคะ ก็จะใส่แปะก๊วยนะคะ อันนี้ปอใช้เป็นแปะก๊วยที่ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ขูดเป็นเส้นๆไว้นะคะ ใส่ลงไปผสมให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ที่เราใส่น้ำตาลทรายทีหลังนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนเนี่ย ก็จะทำให้ข้าวนะคะ รัดตัวแล้วก็ทำให้ข้าวไม่สุกนะคะ เราก็เลยต้องใส่ทีหลังหลังจากที่ข้าวสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ คนให้น้ำตาลละลาย ข้าวเหนียวเปียกนะคะ ถ้าใครที่ชอบให้มีความเหนียวมากกว่านี้นะคะ ก็จะเติมแป้งลงไปได้นะคะ อันนี้ปอละลายแป้งเอาไว้แล้วใช้แป้ง2ชนิดนะคะ ก็คือแป้งเท้ายายม่อมแล้วก็แป้งมันนะคะ ในสัดส่วนที่เท่าๆกัน เพราะว่าตัวแป้งมันเนี่ยเขาจะทำให้ตัวข้าวเหนียวเปียกของเรามีความหนืดมากขึ้นนะคะ ส่วนแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยจะให้ความใสแล้วก็ความวาวนะคะ ก็เติมลงไปสักเล็กน้อย ทีนี้เราก็คนจนกระทั่งแป้งสุกนะคะ เวลาที่แป้งสุกแล้วก็คือมันจะมีลักษณะที่ข้นมากขึ้นนะคะ หนืดมากขึ้น แล้วก็ใส สังเกตดูว่ามันจะมีความหนืดมากขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวแป้งสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำตัวหัวกะทินะคะ เอาไว้ราดหน้าขนมกันต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำกะทิสำหรับราดหน้าขนมกันนะคะ อันนี้ปอใช้เป็นหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปในหม้อ ขั้นตอนนี้ปอยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วย แป้งข้าวโพดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้กะทินะคะ มีความข้นมากขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็เกลือป่นค่ะ ทีนี้เราก็คนให้แป้งละลายก่อนนะคะ โอเค พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟ ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ทีนี้เราก็คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกะทิของเรานะคะ มีความข้นขึ้น นั่นก็คือแป้งข้าวโพดสุกแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงนะคะ ในการกวนแป้งกวนน้ำกะทินะคะ ก็อาจจะทำให้กะทิแตกมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ ค่ะ พอแป้งข้าวโพดสุกนะคะ สังเกตได้ว่ากะทิจะมีความข้นขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็ตักข้าวเหนียวเปียกของเรานะคะ ใส่ถ้วย แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทินะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวเปียกแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนนะคะ ใช้เป็นข้าวเหนียวดำก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานแปะก๊วยนะคะ จะใช้เป็นเผือกหรือว่าใช้ข้าวโพดแทนก็ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ